วันนี้ครับให้ไป สาม ตัวหน้าช่องครับก็เข้มมาถึง สอง ตัวเลย แล้วก็จางไปแค่ หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะครับพี่ไหนตามหน้าช่องไปเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกัน แต่ในครอบครัวของเรานะครับก็แตกกันเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านตัวเน้นโคตรเข้มชุดเข้มจัดที่วางไว้ให้นะครับก็มาครบมาเต็มมาแบบเต็มระบบเลยนะครับอ่าเดี๋ยวขึ้นให้ดูหน่อยละกันพี่ๆในอยู่ในครอบครัวนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันหรือว่าใครนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่นะครับสามารถคลิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอน ลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอน วันนี้ครับเหมือนเดิมเช่นเคยครับมี สอง คู่ครับมาให้เลือกเชียร์กันเหมือนเดิมครับไปที่คู่แรกกันเลยคู่ระหว่างด้านบาร์เซโลนาครับวันนี้เปิดบ้านว่าทางด้านโอซาซูน่าครับก็คู่นี้แพงเปิดให้บาซ่าครับเป็นต่ออยู่ที่หนึ่งช่วงตัวปอปาเลย ก็มองว่าบาซ่าครับได้เล่นในถิ่นเงียบแรงจูงใจน่าจะมากกว่าแน่นอนครับบวกคุณภาพทีมตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบเลย ยิ่งเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว หก เกมติดครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าบาซ่ามีแน่หนึ่งประตูครับให้เป็นลุ้นเป็นสองได้เลยวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่บาร์เซโลนาได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านยูเวนตุสครับวันนี้เปิดบ้านมาทางด้านโฟซิโนเน่ครับก็คู่นี้ครับแพ้เปิดให้ยูเว่ครับเป็นต่ออยู่ที่หนึ่งช่วงตัวปอปาเลยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคู่นี้ครับเจอกันมาสามเกมหลังสุดเนี่ยยูเวนตุสเนี่ยชนะไม่ขาดเลยครับวันนี้ผมว่าน่าจะเป็นอีกวันหนึ่งครับที่ยูเว่ชนะไม่ขาดครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่โฟซิโนเน่ได้เลยถ้าแพ้ผมว่าไม่น่าเกินหนึ่งประตูครับสรุปสองทีมวันนี้ครับชอบไปทางบาซ่าแล้วก็โฟซิโนเน่ครับจัดให้สองคู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่ไหนนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่นะครับสามารถคลิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนวันนี้ครับสโลแกนเดิมครับวิเคราะห์ไม่นานตำนานตลอดไปครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอให้ท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ